Come on โอ้โหไอ้เหี้ยมันบิน
บนเราแล้วใช่ไหม
เออ เนี่ยชูแพน กูถ่ายคลิปไปแล้วไอ้สัตว์ มาเลย ไอ้สัตว์ชาร์จสิงคโปร์
ใช่ป่ะ
มาโดนเหมือนกันไอ้สัตว์ ยิงมันดิยิงมันดิ
แล้ว หาอยู่เหมือนกันนะ
สัตว์ มาเลย มาเลยวิ่งหนี ไอ้เหี้ยโปกากดูดิ มาเลยสัตว์
ล่วงซะ
โปล่วงเป็นไงอ่ะ โปรกาก เฮ้ยเดี๋ยวมันมาบุกบ้านเรา เราจะไปด่ามัน
ด่าแม่งเลย ไอโปมันจะมีจะทำอะไร ก็ต้องมาบุกบ้านนั่นแหละ